แยกมาสองสองสองคน ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นลมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ส่วนบริเวณด้านนอกตอนนี้เจ้าที่ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่การจราจรบริเวณหน้าอาคารนะครับ
ขึ้นรถไปแล้วยังไม่ทัน นี่เนี่ยนี่ไงมามา
ให้อยู่ครับผม
ไม่
โอเคพี่
ด้านนี้กล้องด้านนี้นะกล้องด้านนี้
โอเค
ขับรถมา
พี่ครับพี่ครับ
กล้องด้านนี้
เห็นเปลวหรือเห็นควันพี่
เห็นตอนนี้เห็นตอนที่พี่ออกมาเห็น
ไปไปชั้นสามสามสิบสามครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวพูดทีละคนครับพี่พี่พูดตั้งแต่แรกนะครับพี่รับรับแจ้งเหตุแต่แรกแล้วพี่ขึ้นไปยังไง
ครับผมช่วยเหลือผู้ผู้คนที่เป็นโรคหัวใจครับผมแม่บ้านกำลังจะกำลังทำความสะอาดอยู่ชั้นบนฮะผมก็เลยเจ้าที่ขอความช่วยเหลือก็เลย ผมก็เลยเป็นอาสาคือช่วยผู้ป่วยอยู่ข้างบนครับผม ก็เลยผมไปช่วยมูลนิธิเป็นเป็นเป็นจิตอาสาครับผมก็เลย
พี่วิ่งวินอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ครับวิ่งอยู่แถวนี้ครับผมก็เลยขึ้นไปช่วยผู้ป่วยสองรายครับผม
สองคนเลยครับพี่ขึ้นไปกี่คนครับ
ขึ้นไปคนเดียวครับ ก็มีเจ้าที่ครับผมมีเจ้าที่ขึ้นไปด้วยครับ ผมก็เลย จิตอาสาก็เลยขอไปพร้อมกับเจ้าที่ครับผม
ตอนขึ้นไปนี่คนเจ็บเขาหมดสติอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าพอพอพอมีสติ
ผมเหมือนว่าเป็นเป็นโรคหัวใจด้วยครับผมอีกคนนึงก็เป็นโรคแบบเหมือนเป็นโรคมะเร็งด้วยครับ
ครับ
ก็เลยผมก็เลยไปช่วยไปอุ้มครับผมก็เลยเรียกรถอาสามาช่วยข้างล่างมารอครับผม
แล้วบรรยากาศภายในชั้นบนนะตอนนี้พี่เข้าไปในกลุ่มควันหนาแน่นขนาดไหน
ก็แน่นครับผมที่ทุกคนเห็นครับผมเป็นกลุ่มไฟกลุ่มควันดำๆครับผมแล้วก็ไฟลังลุกอยู่ข้างบนดาดฟ้าครับ ผมก็เจ้าที่คือให้ผมลงช่วยปางกลางครับผม มีพวกมีมีแม่บ้านอยู่ชั้นล่างที่นอนขอความช่วยเหลือผมครับผม
พี่
มันอยู่บริเวณไหน
อยู่บนดาดฟ้าครับผมดาดฟ้าครับ
ตึกบีครับตึกบีครับ
ส่วนไหนของดาดฟ้าที่เห็น
ตรงตรงชั้นตรงลานลานฮอจอดครับผม
ตึกบีตึกบี
พี่พี่
วัสดุวัสดุก็คืออยู่ข้างบนครับผม เป็นพวก
ก่อสร้างใช่ไหม
ก่อสร้างมาทำงานอยู่ชั้นบนแล้วเกิดเปลวไฟไหม้ครับ
ตอนพี่ขึ้นไปพี่เห็นสปริงเกอร์ทำงานไหมฮะพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมผมไม่ทราบครับตรงนั้นผมผมไม่ทราบผมช่วยคนคนคนผู้ป่วยครับผมผู้ป่วยกำลังขอความช่วยเหลือครับ
ผู้ป่วยเขาอยู่ในสภาพไหน
สภาพแบบจะหมดสติครับผมหายใจไม่ออกจะหมดสติด้วยครับ
อุปสรรคตอนช่วยเหลือคือกลุ่มควันหรืออะไรพอมองเห็นทางบ้าง
ก็พอพอเห็นครับผมพอเห็นทางครับผมผมก็ต้องไปช่วยครับผมพอเห็นฟันแล้วโดนฟันแล้วก็หายใจไม่ออกครับผมเหมือนคนที่เคยเคยสังเกตเคยไปผับนะฮะแล้วหายใจไม่ออกหนีตายฮะใช่ครับเหมือนแบบนั้นเลยครับ อยู่ระหว่างประมาณที่สามสามครับประมาณชั้นกลางกลางครับผมประมาณชั้นต้น
มีมีพนักงานทำงานอยู่ไหมครับพี่ข้างบน
ก็มีครับผมมีครับ
มีวันนี้วันอาทิตย์
ก็มี
ส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านเหรอครับ
เป็นส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านพนักงานครับ
อ๋อ
ครับผมครับผมครับ
เคลียร์หมดแล้วครับทุกชั้นที่มีอยู่นะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุส่วนที่มีคาดว่าจะติดตามลิฟต์อะไรใกล้เคียงทุกชั้นแล้ว
อ๋ออ๋อนะอ๋อขออนุญาตถามนิดเดียวท่านท่านรองใช่ไหมขอสั้นๆนิดเดียวฮะ ขอสั้นๆนิดเดียวฮะมันจะได้รู้ว่าเหตุอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย จะได้จะได้สรุปนิดว่าเออเหตุมันเป็นยังไงยังไง
ครับผม ก็ เอ่อเหตุเกิดจาก ครับผมเหตุเกิดจาก ทิ้งขยะ วัสดุก่อสร้าง ชั้นบนสุดนะครับแล้วก็ ทาง ทางเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงพลังงานก็มีระบบ safety อย่างดีนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการดับโดยรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่มี ข่าวว่ามีผู้บาดเจ็บ อะไรเนี้ยไม่มีก็มี แม่บ้านที่ตกใจก็เป็นลมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราขึ้นไป ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ร่างกายไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ก็ อ่อนเพลียก็เป็นลมเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีครับผม
ครับชั้นบนสุดนี่คือชั้นดาดฟ้าเลยหรือว่าชั้นไหนของตัวอาคารเป็นเหตุ
ชั้นชั้นบนสามสิบสาม
อ่าชั้นสามสิบสามนี่มันเป็นจุดอะไรของ
เรากำลังทางทางนี้กำลังก่อสร้างอยู่ครับผมแล้วก็อะไรเหตุเกิดจาก วัสดุวัสดุที่เขาปรับปรุงอาคารอยู่ครับผม
มันไปไหม้ได้ยังไงอะครับผม
รายละเอียดนี้ยังยังยังไม่ได้อะไรนะยังไม่สรุปครับผม
มันไม่ได้จากไฟฟ้าลัดวงจร
อ๋ออย่าเอ่อรอรอสรุปกันอยู่ครับ
ขั้นตอนจากนี้จะยังไงต่อคะ
นะอ่าข้างบนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับผมอ่าเพลิงเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผมไม่มีผลกระทบใดๆครับผม
พื้นที่เสียหายเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เอ่อ
ไม่ไม่เกินสองตาราง
แค่ตรงที่กองวัสดุ
เฉพาะไอ้เป็นขยะของ
ที่เกิดไฟไหม้
ไอ้อะไรนะก่อสร้างเท่านั้นเองครับผมไม่ไม่มีเกี่ยวกับโครงสร้างใดๆครับผม
และเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้ติดค้างอยู่เราช่วยได้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่มีครับก็มีแค่อย่างที่บอกไปมีแม่บ้านซึ่งอะไรตกใจแล้วก็เป็นลมแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ ปลอดภัยของที่เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงไปไปช่วยไปดูแลในความสะดวกแล้วเป็นลมร่างกายไม่แข็งแรงเท่านั้นเอง มีสองท่าน
ของปตทใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม ครับ
ตึกตึกนี่คือตึกของบริษัทอะไร
อ่าของกระทรวงพลังงานครับ
ของบริษัทอะไรไหมครับที่อยู่ชั้นที่เกิดเหตุ
อ่าผมรายละเอียดยังยังไม่ยังยังไม่ ไม่ไม่ได้ดูมาครับผม
ที่ที่ผ่านมาอาคารตรงนี้
ใช่ครับทางทางเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ร่วมกับทางดับทางหน่วยดับเพลิงของกระทรวงมาเราฝึกซ้อมร่วมกันปกติอยู่แล้วครับผม
พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เป็นการรีโนเวทตึกหรือเป็นเป็นยังไง
ถาม
เขาปรับปรุงครับผมเขาปรับปรุง ครับผม
โอเคครับระหว่างไฟไหม้เนี่ยมันมันมีตัวที่ช่วยช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยเช่นสปริงเกอร์หรืออะไรมา
ครับผมมีมีมีระบบความปลอดภัยเนี่ยของที่เนี่ยเขาดีที่สุดของประเทศไทยอยู่แล้วครับผมครับบางบังเอิญว่าช่วงช่วงนี้เขาปรับปรุงปรับปรุงอาคารอยู่ก็เลยไหม้ช่วงวัสดุก่อสร้างก็นั่นเอง
เลยเลยเลยทำให้เซ็นเซอร์ของสปริงเกอร์ทำงานไม่ทำงานทำงานอยู่ใช่ไหม
อยู่ ทำทำงานอยู่ครับผม
อุปกรณ์ป้องกันไฟไหม้นี้ทำงานครบ
ก็ถูกต้องครับผมทำงานเรียบร้อยดีครับ ไม่ไม่ติดขัดอะไรครับ
สาเหตุขออีกรอบนะครับพอดีบางช่องมาไม่ทันสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้คืออะไร
เรายังไม่ได้สรุปสาเหตุของเพลิงไหม้แต่ว่าดูเบื้องต้นแล้วมันเป็นของเพลิงไหม้จาก วัสดุก่อสร้างครับผม
ซึ่งจะเกิดจากประกายไฟจากการก่อสร้างหรือว่าก้นบุหรี่ก็ยังไม่ทราบ
เรายังไม่ตรวจสอบโดยละเอียดครับ
ต้องรอเจ้าที่ไปตรวจสอบอีกทีนึง
เบื้องต้นเสียหายชั้นเดียวใช่ไหมครับ
อ่าครับผมเฉพาะจุดที่ที่เพลิงเอ่อมีวัสดุเท่านั้นเองครับ
ประมาณสองตารางเมตรใช่ไหม
ครับผมใช่ครับไม่ไม่เยอะ
ต้องยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้นเลยครับ
ยกช่วยข้างหน้าข้างหน้า
ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ
เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
แข่งนี้เลย